สวัสดีค่ะ ใครที่ดู YouTube ใน Facebook ไม่ได้นะคะ วันนี้เรามีเทคนิคการเปิด YouTube ใน Facebook ดูนะคะ ตัวอย่างหน้าจอนี้คือ พอเราเปิดเข้าไปปุ๊บ โอเค
พามาชมสวนมะริดนะครับ ที่สวนตั้งศิลป์
จอดำ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
จอดำ
เดี๋ยวให้ชมลูกมะลิก่อนนะครับ
มีแต่เสียงมา ให้เราไปกดปุ่ม
ตัวลูกมะลินะครับผลมะลิ
บนขวานะคะ ที่เป็นจุดไข่ปลา3จุดนะคะ
ครับ อันนี้ผลสดสด
แล้วก็เปิดดูในแอป YouTube เลย
สดของมะริดนะครับ วันนี้จะพามาชมสวนมะริดนะครับที่สวนตั้งศิลป์อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ภาพมาแล้ว แค่นี้เราก็ดู YouTube ผ่าน Facebook ได้
ให้ชมลูกมะลิก่อนนะครับ ตัวลูกมะลินะครับผลมะลิ
เรียบร้อย
ครับ อันนี้ผลสดสด ผลสดของมะลินะครับ
เดี๋ยวถ้ามีเทคนิคอะไรดีๆ
เรามาดูทางฝั่งนี้นะครับในส่วนของต้นมะลิ
จะมาแชร์ให้ทุกคน
ส่วนของต้นมะลินี้
อีกนะคะ
มาทางนี้ครับมะลินะครับ ต้นมะลินี้
สวัสดีค่ะ
อายุการปลูกอยู่ที่7 ปีนะครับนี่ขนาด7 ปี